สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วเช่นเคย โดนแย่งเลนอีกแล้ว เลือกเลนก่อนแท้ๆแล้วเนี่ยโอ้ my god แต่ไม่เป็นไรฮะ เราไหวแล้วมั้ง แต่เราเจออะไรวะ โอ้โหเจอยอนเหรอเนี่ย โอ้ my god ตายแล้วชิบหายแล้วกู โอ้โห ยิงฟรีเลยโอ้โห เดี๋ยว ใจเย็นๆใจเย็นใจเย็นๆทุกคน แต่เพื่อนเรามาใจเย็นไม่ได้ละเราต้องลุยวะ ฟัน โอ้มันยิงฟรีเนี่ย ก่อนเพื่อนผมเจ็บเพื่อนผมเจ็บใจเย็น รอจังหวะสตาร์เบอร์สตีนนี่ไงฟัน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 โอ้โหเลือกมันเด้งถอยครับถอย ถอยครับเพื่อน ไม่ไหวโอ้โหเม็ดไม่จะแตก ถอยก่อน โอ้โหมันยิงฟรีนะผมเสียเปรียบในนี่อ่ะ อุ้ย ขอชนะสักตาเลยนะวันนี้ แพ้มา2ตาติดแล้วเนี่ยยังไม่ชนะเลยแหละ
Even if I forget my name,
วาร์ปกลับบ้านนะ
I'll remember her smile.
ในบนไหวไหม เอาเดี๋ยว เอาเมดฮัลโหล เมดไปได้ยังไงครับเนี่ย เอาจู่ๆเมดก็ตายเฉย อะไรครับเนี่ย
One of these days,
ถุยแค่นี้มึงวาร์ ปอะไรวะ
I'll find my old self.
กูผิดเหรออ้าวผมผิดเลย มึงวาร์ปได้ตลอดนะ <laughs> ผมผิดอะไรวะเนี่ย เฮ้ย ผมผิดอะไรอ่ะ อะไรวะผมวาร์ปแล้วผมผิดเหรอ เลือดผมน้อย ยอน ปล่อยไปก่อนต้นเกมน่ะ ปล่อยไปก่อน ตอนนี้ยังล้วงไม่ได้ เพื่อนถอยมาก่อนเพื่อน มันก็ตายเอาหรอกถอยถอยถอย อันติพร้อมแล้วทุกคน ผมที่จะพร้อมที่จะลงหัวมันแล้ว เอาเลยไหมหรือไม่ดีกว่า จะเอาไหมอ่ะเอาเลย น้องนี่ห้าวมากเลยนะเอาอีก เกาะหัวลงหัวเรียบร้อย นี่สักขนาดกระเชียววะ ถามจริง <laughs> กูไม่จับอะเล่นไหนอะไรวะเนี่ยงงแงอะไรของเขาวะ เขางงแงอะไร เป็นเด็กน้อยเลย มึงอ่อนมึงไปยืนเล่นเบอร์เลยนะอะไรวะเนี่ย เมดมาล่างเลยเพื่อนโอ้โหเนี่ยแทงเราเรียกเมดมาแล้วจะลงมาปะเนี่ย โอ้ เบบี้โอ้เบบี้ใจเย็น ขอเคลียร์คลิปหน่อยเดียวเอง มันแค่ได้เปรียบระยะเฉยๆเฮ้ยโอ้โหมันมาสามวะเมดเราตรงไหนวะ เฮ้ย เมดไปไหน เมดเข้าป่าแล้วครับ เมดเข้าป่าแล้วเมดเราเข้าป่าแล้ว Fantastic Fantastic เลย Fantastic เลยทีเดียวเชียว เมดเราเข้าป่ากันแล้วทุกคน จะรอดไปวะเนี่ย โอ้ my god มันมาสี่ว่ะโหเจ็บเจ็บเจ็บ โอ้โหมันโถมล่างสี่ตัวเลยนะ โอ้แล้วเมดไม่มาช่วยด้วยโอ้โหให้ตายเถอะ ไม่มาจริงดิไม่เป็นไรกูเข้าเองก็ได้ มา ลงหัว เจ็บหนักเรียบร้อยอะ ถ้าไปเบ็ดมันไม่มาวะ โอ้มาช้าด้วยนะเมื่อกี้ยืนแช่เลนด้วย โอ้โห จะมาขนาดนี้ไม่ต้องมาก็ได้ แม่เล่นอะไรของแกวะเนี่ย
Smile.
สวัสดียอน สวัสดีอยู่ไหนจ๊ะโอ้โหมีหน้าวะ ขอเก็บสแต็กก่อน โอเคพร้อม พุ่งเอ้ยไม่น่าจะพุ่งถึงนะถอยก่อนเพื่อนเพื่อนถอยถอย ถอยก่อน โอ้ my god ใจเย็นๆนะเพื่อน โอ้ เลนกลางยังมีประเด็นโอเคขึ้นไปก่อนเลยเพื่อนเดี๋ยวผมตามไปขอกันบ้านก่อนนะ
How precious life is.
ตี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 จะดึงพี่เหรอไม่ได้แดกหรอก <laughs> บอกเลยไม่ได้แดกพี่หรอกน้อง น้องคิดผิดแล้ว โอ้โหหย่อนยิงเอายิงเอาเลยวะ อยากได้นกจังเลย แต่ถ้าเข้าไปนี่ตายแน่นอน ไม่เป็นไรกันบ้านตอน <laughs> กันตอนทุยกันบ้านก่อน อย่าเดินสุ่มสี่สุ่มห้าแล้วเพื่อน มันอยู่พุ่มนั้นแน่นอนอ่ะมั่นใจมากเลย เฮ้ยเพื่อนโอ้โหเดี๋ยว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 โอ้ใจเย็นเพื่อนโอ้ปลาใจเย็นปลา ไป ใจเย็นเพื่อน ออกมาก่อนเพื่อนโอ้โหแทงกูแทงป้อมแล้ว ใจเย็นเพื่อนใจเย็น เคลียร์โอ้โห ย่อนมานี่โอ้ไม่โอ้ไม่นะปลาเรียบร้อยปลาไปแล้ว ล็อกขาไม่โดนด้วยเจ้ โอ้โหมาขนาดนี้ปล่อย
So I know how precious life is.
ไม่ไหวแล้ว เมดก็ไม่ลงมาด้วยนะ เมดเขาเล่นอย่างดีเลยเมดกูเนี่ยอะไรวะเนี่ย ปล่อยได้ไหมปล่อยได้ไหมปล่อยมันตายเลยไหมไม่ต้องช่วยแล้ว แหมโอ้ โห
Even if I forget my name,
เยอะจัดจัด
I'll remember her.
เยอะจัดจัด จงไม่เห็นกู โอเคเดินไปแล้ว โอ้โหแล้วเมดอยู่ล่างด้วยนะเพื่อน เฮ้ยมันตีมังกรอยู่เดินไปไหนละ เดี๋ยวมึงก็ตายหรอก ออกมา โอ้โห จะเดินแค่จะเดินก็เดินเลยนะ เดินไม่ดูด้วยนะอุตส่าห์โซนให้แล้วเนี่ย เคลียร์กลางอะเม็ดไม่มา เม็ดไปไหนไม่รู้ แม่ ไม่เคยเล่นตามแผนเลยนะ แต่ไม่เป็นไรฮะเลนบนนี่เจ็บมากเลยแต่ผมมาแล้วไง ผมมันต้องได้ละต้องได้สักตัวแล้วจังหวะเนี้ย Starburst Stream เรียบร้อย ลงหัว ลงเฮ้ยโอ้โห มีท่าดึงหนีอะ มันแดดหนีผมอะ ถ้ามันไม่มีท่าแดดนะ โอ้ my god โอ้เพื่อนเพื่อนต่อยเอามาผมล็อกขาให้ไปวิ่งวิ่งเพื่อนอันตรายอยู่ไม่ได้ วิ่งวิ่งวิ่ง มาครับ
1 hour later.
โอ้โหแม่นจังล่ะพ่อหนุ่ม สวัสดีพ่อหนุ่มไปสวัสดีสวัสดีสวัสดีโอเคล็อกสวยเมดสวยลงหัวไงเกาะไว้ก่อนพ่อสอนไว้ ขอฟันอีกนิดเดียวโอเคป่ามันแตกสวยยอดเยี่ยมฮะ ว้าว โอเคอย่างน้อยมันก็เล่นดี โอเคผมโอเค มันเอาเลนออฟไปแล้วมันเล่นไม่ดีแล้วโอ้โหโคตร โคตรโคตรแย่ เอาไหมล่ะฮะ ลุงเอากับผมไหมอะ ต่อให้เลยแหละ มาดิไปไหนอะ อย่าหนีนะโอ้นั่นหนีเหมือนเดิมฉบับเดิม ไม่เคยจะสู้เลยลุง ไม่เอาถึงที่สุดหรอปะไม่
I'll remember her.
เคลียร์คลิปต่อฮะ ขอวาร์ปกลับบ้านก่อนนะเพื่อน อย่ามาสู้กันแถวนี้ได้ไหม กูวาร์ปอยู่โอ้แม่นชิบหาย เฮ้ยเอาจริงเหรอเพื่อนปล่อยมาก่อน ปล่อยมาก่อนเพื่อนแล้วเม็ดกูไปไหนวะเนี่ย โอเคเม็ดมาแล้ว เม็ดเดินไปไหนวะใครกดยอมแพ้วะเนี่ยเม็ดแน่เลย ฟันฟันฟันล็อกไอ้เหี้ยล็อกผิดตัวโอ้โหไม่เป็นไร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 เอาแท้งเลือดเหลือน้อยก่อนก็ได้ ถอยก่อนเพื่อน โอ้ไม่ไหวขอโทษด้วยล็อกผิดตัว ตีแท้งทำไม Allen ขอโทษเพื่อนเบสตีฟรีใช่ไหมกูขอโทษรอบหน้าจะไม่ทำให้เกิดขึ้นอีกแล้ว มาดิ เอามาเลยโอ้โห ย่อนยิงกูกันแล้ว เอามาดิเพื่อนสแมัชสวย โอ้ยเมดใช่ไหมเพื่อนเมื่อกี้เมดตีฟรีใช่ไหมจัดการให้เลย จัดการเมดให้เลยเพื่อนเมื่อกี้เมดตีฟรีใช่ไหมจัดการให้ เออ จัดการให้เลยเพื่อน ภูมิใจจริงๆทำเพื่อเพื่อน ไม่ เอาแล้วเมดไปบนตัวเดียวด้วยนั่นไงกูว่าละโดนละเมดกู โอ้โหแล้ว flicker มาทางนู้นด้วยเอ้ย เออแตกโอ้โหเมดจะตายเมดจะตาย ช่วยไม่ทันวะ โอ้โหดึงเหรอดึงพี่อะน้องดึงพี่เลยโอ้โหโอ้ยล็อกขาไม่โดนคลิปหายแล้วครับท่านผู้ชม จะเข้าทำไมวะเอ้ยแล้วตอนแรกก็ไม่ดูเลยนะอ๋อกูผิดโอเคขอโทษ ทำอะไรก็ผิดหมดเลยเนี่ย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเพื่อนเราไม่โกรธนายหรอกนะ สวยสุดยอด ไม่เป็นไรเพื่อน ตี mage ให้อยู่เพื่อนเดี๋ยว mage ตีฟรีเดี๋ยว mage ตีฟรี mage แตกครับเพื่อนเรียบร้อย สวยครับ nice nice สวย จบเกมเลยครับผมจบเกมเลยเยอะ ชนะตาแรกของวันนี้ชนะนี่อ่ะ ชนะ สวยครับ ชนะตาแรกของวัน กว่าจะชนะ โอ้ ที่หนึ่งเลย โอ้โหนี่ผมตัวแบกอะเนี่ย นี่ผมแบกเลย <laughs> โอ้ถ้าไม่มีโค้ชนี่ผม คงแพ้ไปแล้วนะจริงๆถ้าไม่มีโค้ชอะ ถ้าโค้ชอเลสเตอร์ไม่พิมพ์นะคือแพ้ไปแล้วจริงๆนะ ต้องขอบคุณโค้ชมากๆนะ <laughs> ขอบคุณโค้ชมากเลย